สวัสดีครับเช็คอิน NODE UBON วันนี้นะครับ เรานั่งกันอยู่กับทาง แม่ๆเนาะอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนหรืออสมนะครับในพื้นที่ของ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพส่วนตำบลนิคมลำโดมใหญ่ นะครับที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาการเด็กโดยใช้กลไกของอาสาสมัครสาธารณสุขในชุมชนซึ่งวันนี้เรานั่งอยู่กับ ทีมอาสาสมัครแต่ละท่านแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับแต่ละคนแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้เขาว่าในส่วนของการทำงานการส่งเสริมพัฒนาการเด็กเนี่ยเขาทำกันยังไงมีขบวนการยังไงนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นอยากจะให้แต่ละท่านแนะนำตัวก่อนครับว่าชื่ออะไร แล้วก็พื้นที่ดำเนินการตัวเอง ดูแล กี่หลังคาเรือนอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นอาสาสมัครค่ะ อาสา นางสาวสิริพรทองคำค่ะ เป็นอสมค่ะ ในเขตพื้นที่ ค่ะ
ดูแลดูแลกี่ครัวเรือนครับ
ตอนนี้มีเด็กใน ในกลุ่มแปดสิบแปดคนค่ะ
แปดสิบแปดคนครับเฉพาะของแม่ที่ดูแลเอง
ค่ะ ในพื้นที่ค่ะ ในพื้นที่รวมทั้งสี่หมู่บ้านค่ะ จะมีเขตรับผิดชอบจะมีหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกหมู่เจ็ดค่ะ
อืม อืม
สี่หมู่บ้านค่ะ
ครับไม่ต่อไป
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุนิสาจิตแสวงค่ะ เป็นอสมรพสตนิคมลำโดมใหญ่ค่ะ ตอนนี้คือรับผิดชอบร่วมกันค่ะ ในสี่หมู่บ้านค่ะ หมู่สี่ หมู่ห้า หมู่หก แล้วก็หมู่เจ็ดค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อบริเวณนนท์สิริอาสาสมัครของรพสตนิคม ก็จะรับผิดชอบอยู่ รวมๆกันนี่แหละค่ะ
ครับสี่มุม
สี่หมู่ค่ะรวมๆกันทำก็ทำเป็นทีมค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวอรุณศรีเสรทอง เป็นอสม ที่รับผิดชอบร่วมกันทุก ทุกหมู่บ้านเหมือนกันแต่เขตรับผิดชอบที่อยู่บ้านมี
ครับ
สิบเอ็ดหลังคา มีเด็ก
อืม
อยู่ในพัฒนาการเด็กมีแค่หนึ่งคน
อืม
ก็ดูแลเอง
อ๋อ
แล้วก็ร่วมกับเพื่อนๆด้วย
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวบุญมีพันธ์ศรีค่ะ เป็นอสมนิคมค่ะ คือรับผิดชอบร่วมกันค่ะ เพราะว่าในเขตไม่มีเด็ก มีแต่เด็กโตหมดแล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
ค่ะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางแสงเทียนกาบทองค่ะ ดูแลเด็กร่วมกันทั้งหมดค่ะ เป็นทีม ที่เราพบมีหนึ่งคนนะคะ ในหมู่บ้านหมู่ห้าค่ะ ที่เด็กตอนนี้กำลังทำเอ่อส่งต่อรักษาตัวอยู่ค่ะ รับยามีหนึ่งคนค่ะ
ทีนี้ครับอยากจะ ชวนย้อนกลับไปตอนที่เราเริ่มต้นในการจัดทำโครงการการส่งเสริมพัฒนาการเด็กของที่เนี่ยครับเรามีกระบวนการขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมยังไงบ้างครับ
ขั้นตอนแรกเราก็จะมีการประสานงานกับทางหน่วยงานในเทศบาล แล้วก็มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็โรงเรียนชุมชนนะคะ
ครับ
แล้วก็เราจะประชุมประชุมกันเนาะ แล้วก็
ประชุมจัดตั้งคณะกรรมการ
จัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมา แล้วก็ออกไปสำรวจเด็กในพื้นที่
อืม อืมครับ
ในหมู่บ้านของเราค่ะ
โดยลงไปสำรวจเด็กครับเรามีชุดเครื่องมืออะไรครับที่ไปสำรวจเด็กๆเพื่อที่จะดูพัฒนาการของเขาครับ
ค่ะ มันจะมีชุดสำรวจเครื่องมือจะมีของเป็นของเครื่องมือ ดี เอส พี เอ็ม แล้วก็จะมี คืออุปกรณ์ที่เราทำขึ้นมาเองด้วยค่ะก็จะมี
อืมครับ
มีจะเป็นพวกบล็อกไม้ เป็นการ์ตูน เป็นเครื่องมือลูกบอลค่ะ ที่เราจะจะประดิษฐ์ขึ้นมาเองในหมู่บ้านให้ผู้สูงอายุช่วยทำให้ค่ะ
อืม อืม ครับ
ค่ะ จะไม่ค่อยได้ซื้อค่ะ
ครับชุดเครื่องมือที่เราเอาไปใช้กับเด็กๆเนี่ยเป็นเด็กกลุ่มอายุเท่าไหร่ครับ
เอ่อศูนย์ศูนย์ถึงห้าปีค่ะ
อื ม
ค่ะ จะมีจะแบ่งเป็นกลุ่มค่ะ
อืม
ก็จะมีกลุ่มกลุ่มเด็กค่ะ แล้วก็จะแบ่งมีมีห้าด้านของศูนย์ถึงศูนย์ถึงห้าปีค่ะ ตามเกณฑ์อายุแบ่งเป็นกลุ่มเด็กค่ะ
อืม อืมส่วนอ่าส่วนครับตามที่ไปส่วนใหญ่ที่เราไปคัดกรองครับเราเราพบเจออ่าความเสี่ยงในด้านไหนมากที่สุดของพัฒนาการเด็กครับเพราะว่าเพราะว่าแม่บอกว่ามีห้าด้านเนาะ
ค่ะ
มีด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กด้านสติปัญญาด้านการใช้ภาษาอะไรพวกนี้ฮะ
ค่ะ
เท่าที่เราไปคัดกรองเด็กอะเด็กในชุมชนของเราส่วนใหญ่ที่พบมีมีที่พบว่าล่าช้านี่ส่วนใหญ่จะด้านไหนบ้างมากที่สุดครับ
อ๋อ จะเป็นส่วนส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่เราจะเจอค่ะ
อืม
จะเป็นการเดินค่ะช้าพัฒนาการพัฒนาการที่ไม่สมวัย
อืม อืม
ส่วนมากจะเป็นการพูดช้าติดโทรศัพท์ค่ะ
อืม
จะเป็นแบบนี้
อืม ที่เราพบเจอบ่อยๆเนาะ
ค่ะ ส่วนมากจะเป็นติดโทรศัพท์ไม่พูด
อืม อืมอืม
จะเป็นพูดช้าพัฒนาการช้าค่ะ
อืม
เพราะว่าเด็กติดโทรศัพท์เยอะค่ะ อยู่กับอยู่กับตายายค่ะ
อืมครับ ทีนี้พอเราพบเจอปัญหาแบบนี้ครับ สิ่งที่เราทำกับเด็กๆ เราทำอะไรกับเขาครับ พอเราพบเจอว่าเขาติดโทรศัพท์เขามีพัฒนาการล่าช้าเรื่องของภาษาและการพูดคุย
ค่ะ
เรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายแล้วเนี่ยครับ เพราะว่าทั้งวันก็คือน่าจะนั่งอยู่กับจอเนาะไม่ได้ค่อยเคลื่อนไหวร่างกาย แล้วก็
คือ
ไม่ค่อยได้พูดกับครอบครัว
ตอนแรกตอนแรกที่เราเข้าไปคือเราจะให้คำปรึกษาผู้ปกครองค่ะ
อืม อืม
ให้คำปรึกษาผู้ปกครองก่อน แล้วก็ให้ให้ผู้ปกครองเขามีส่วนร่วมกับเรา
อืม อืม
มีจัดกิจกรรมในหมู่บ้านค่ะ พาพาเด็ก
อืม
เริ่มทำกิจกรรม แล้วก็ให้ผู้ใหญ่ ให้ผู้ใหญ่ผู้ปกครองค่ะให้ความร่วมมือค่ะ
อืม
เปิดใจก่อน เปิดใจกับเราก่อนค่ะ พูดคุยกับผู้ปกครองก่อน
อืม พูดคุยกับผู้ปกครองก่อนครับ
ค่ะ
ก็คือทีเนี้ยย้อนกลับไปที่ชุดเครื่องมือครับ เรามีเด็กที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยแปดสิบสี่คนถูกไหมครับ
ค่ะ
เอ่อเรา
คือแต่ละหมู่บ้านเราจะจัดของของหมู่บ้านจะมีทุกหมู่บ้านค่ะ จะแยกเป็นหมู่บ้าน
อืม
คือหมู่สี่หมู่ห้าหมู่หก เอ้ยสี่ห้าหกเจ็ดคือ เป็นลงลงเป็นหมู่ให้อสมแต่ละหมู่ทำกิจกรรมร่วมกับผู้ใหญ่บ้านค่ะคือจะมี
อืม อืม
เราจะมีเขาเรียกปราชญ์หมู่บ้าน คือจะเป็นผู้สูงอายุค่ะ
อืม
แล้วก็จะมี ทำเป็นเครื่องจักสานเป็นทำเป็นรถเป็นของเล่นเด็กเป็นอุปกรณ์เด็กค่ะค่ะคือทำในหมู่บ้านก็คือช่วยกันทำอะค่ะ
อืม อืม อืม
จะไม่ค่อยได้ไม่ได้ค่อยได้ซื้อเป็นอุปกรณ์เป็นลูกบอลเป็นอะไรที่เราหาได้อะค่ะ
อืม อืมอืม
เราหาในหมู่บ้านมา แล้วก็คือในหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเราก็ต้องหามา มันก็เลยเป็นอุปกรณ์ที่เพียงพอค่ะ
อ๋อมันก็เลยเพียงพอแต่แต่ถ้าเป็นชุดที่มันมาจาก
ค่ะ
เอ่อการสนับสนุนหรือว่าเป็นชุดที่ของมีก็มีอยู่
ค่ะ มีค่ะ
มีกี่ชุดครับ
สองสองชุดค่ะ
สองชุดนี่ดูแลกี่หมู่บ้านครับ
สี่ค่ะ แต่เราจะแบ่งแบ่งกันแบ่งวันค่ะ
สี่หมู่บ้าน อืม อืมก็จะเวียนกัน
แบ่งวันไป
แบ่งวัน
อ๋อแล้ว
คือวันนี้เราไปหมู่นี้หมู่นี้หมู่นี้
อืม
เราจะไม่ไปวันเดียว
เราก็เลย แก้ปัญหาโดยการอ่างั้นก็ผลิตขึ้นมาเองเลยพวกเครื่องจักสานพวกอะไรของเล่นตาม
ค่ะ ค่ะที่
ท้องถิ่นเรามาให้กับมามามาใช้เป็นเครื่องมือในการคัดกรองเด็กตรงนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
กล้ามเนื้อมัดเล็กเราก็
เดี๋ยวไม่ ครับ
อย่างกล้ามพวกกล้ามเนื้อมัดเล็กเราก็ให้วาดรูปให้ระบายสี ค่ะให้ระบายสีให้วาดรูปก็จะได้จับดินสอจับเนี่ย
อ๋อ อืม อืมอืมอืม
ค่ะ
อืม
เออ เราก็ให้เดินให้ตาม
อืม อืม
ตาม ตามนี่แหละค่ะ
อืม
เออ
อืมอันนี้คือเป็นขั้นตอนของการกระตุ้นเนาะ
ค่ะ
ทีนี้พอกระตุ้นแล้วมันก็ยังเหมือนเดิมมีไหมครับมีการเปลี่ยนแปลงไหมหลังจากที่เรากระตุ้นหรือว่ามันก็ยังมีเด็กที่ ก็ยัง
ครั้งแรกก็ยังไม่มีค่ะแต่ก็
อ่า
ไม่มี
จะมีสิบห้าวันเราจะทำครั้งหนึ่งคือคนไหนที่
อาการเด็กมันก็ดีขึ้นนะ
มันจะมีมันจะมีบางบางคนที่พัฒนายังเขายังไม่ทำเราก็จะกระตุ้นสิบห้าวันเราก็จะลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งแต่เราก็จะให้ผู้ปกครองเขาเขาทำทุกวันพาทำพัฒนาเพราะบางคนที่เขาอาจจะยังไม่ป่วยแต่เขายังไม่เคยทำ
อืม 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 อืม
ค่ะ เขาเขาไม่ป่วยแต่คือเขายังไม่ทำกับเราครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามเขาเริ่มจะทำค่ะเพราะว่าให้ให้ผู้ปกครองเขาพาทำเหมือนที่เราทำค่ะ
อืม อืม อืมอืมอืม
คือ แล้วก็เริ่มเริ่มติดตามค่ะติดตามผล
อืมอืมอืม
ค่ะ
พอดีมีเคสด้วยค่ะพอดีหลานชาย
ครับ
กล้ามเนื้อมัดใหญ่ไม่แข็งแรง
อืม ครับ
จากการทดสอบพัฒนาการ
อืม
ทีนี้ เอ่อคุณหมอให้แนะนำให้ เดินต่อเท้า
อืม
แล้วก็ยืนกระต่ายขาเดียว
อืม
เรากลับมาบ้าน ก็ให้แกฝึกหลังจากที่แกกลับจากโรงเรียน
อืม
ทุกวัน ค่ะ เป็นกิจวัตรประจำวันในการฝึก ทีนี้พอฝึกแล้วแกจะดีขึ้นเพราะว่าแกจะไม่ค่อยเดิน
อืม อืม
แกจะวิ่งตลอด
<laughs> วิ่งตลอดไม่เดิน
<laughs> ใช่ แกไม่เดินเลยค่ะ
เรียกว่าสมาธิสั้น
อืม
ใช่ค่ะ คือตอนนี้แกก็เดิน
อืม
บอกให้เดินคือเดินปกติก็จะไม่เดิน
อืม
ตอนนี้ดีขึ้นมากเลยค่ะ
อืม
จากการที่เรามีโครงการนี้ขึ้นมา
อืม
จากหลานชายที่บ้านเลยค่ะจากประสบการณ์เลยที่บ้านเลย
อืม อืม อืมอืม
ค่ะ
หมายถึงว่าจากเดินจากไม่ค่อยเดินเดินไม่ค่อยได้
ไม่เดิน
เรา ไม่เดินเลย
วิ่ง
จะวิ่งเอา
วิ่ง
อ๋อจะวิ่งอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
สมาธิที่จะเดินต่อต่อเท้า
อ๋อสมาธิสั้นเราก็เลยฝึกให้เดินต่อเท้าแล้วก็ให้ยืนกระต่ายขาเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะให้ให้นิ่ง
อ๋อ อืม
จะไม่ค่อย
อันนี้
ไม่ไม่เดินเลยวิ่งตลอด
จาก อ่าจากการที่เรากระตุ้นมันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วส่วนที่แบบกระตุ้นแล้วไม่ขึ้นมีไหมครับหรือว่าหรือว่าที่เรากระตุ้นที่ผ่านมาก็คือดีขึ้นหมด
มีค่ะ
อ่าอย่างเช่น
มี
มีเคส
อย่าง
มีมีส่งต่อ
มีส่งต่อโรงพยาบาลค่ะ
อืมยกตัวอย่างเคสได้ไหมครับว่า
คือ มีมีเคสหนึ่งค่ะที่ ที่ตอนนี้ยังรับยาอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะคือของเคสของหมู่ห้าของของแม่แสงเทียน
อืม อืม
ค่ะ คือเป็นพัฒนาการทางสมองคือ
อืม อืม
เริ่มจากตอนตอนแรกที่ที่ยังไม่ได้รับยาคือแม่ของของเด็กผู้ปกครองของเด็กเขายัง เขายังไม่เปิดใจค่ะยังไม่ยอมรับที่จะ
อ่าครับ
ที่จะ พัฒนาเขาบอกว่าลูกเขายังปกติดีอยู่ค่ะ
อืมอืมอืม
พอเราไปกระตุ้นแล้วเขาเริ่มเห็นผลแล้วว่าลูกของเขาไม่ไม่เหมือนเพื่อนเริ่มแตกต่างเราส่ง
อืม
ส่งต่อให้โรงพยาบาลเขาก็พาไปค่ะตอนนี้รับยาค่ะรักษาค่ะ
อืม ก็อันนี้คือเป็นเคสที่เบื้องต้นตอนที่เราไปคัดกรองแล้วทางผู้ปกครองเขาเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ยอมรับ
ค่ะ
ในผลของการคัดกรองก็เลยไม่ได้ไม่ได้ถูกระบบนั้นไม่ได้ถูกส่งต่อไป
ใช่ ค่ะคือคือเริ่มแรกตอนที่เด็กเกิด
อืม
คือเด็กเกิดแล้วมันจะมีพัฒนาการเด็กล่าช้าอย่างเงี้ยไปหาหมอไปคือเขาก็ยังไม่ยอมรับว่าลูกของเขายังเหมือนปกติอยู่เขาจะบอกว่า
อืม อืม อืมอืม
พ่อแม่ก็เป็นแบบนี้เลี้ยงหลานคนก่อนก็เป็นแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
คือเขาจะยังไม่ยอมรับว่าเป็น
อืม
คือเขาบอกว่าเหมือนครอบครัวเขาจะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ครับจากที่เราได้มาทำเรื่องส่งเสริมพัฒนาการเด็กมาทำแบบเต็มตัวเลยแบบนี้ครับเรามีแต่ละท่านมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ อ่าจะเป็นความรู้สึกความภูมิใจในตัวเองหรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเองครับ
ก็ภูมิใจค่ะ ภูมิใจที่เกิดขึ้นจากตัวเองที่ได้พัฒนาเด็กค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่จะเห็นอนาคตของเด็กที่จะเข้ากับสังคมเข้ากับเพื่อนค่ะ
อืม ครับ
แล้วเขาก็จะมีอนาคตที่ดีขึ้นค่ะ
อืมครับคนต่อไปเลยครับ
ได้ความรู้เพิ่มขึ้นค่ะพร้อมที่จะดูแลคนในชุมชนของเราค่ะให้มีสุขภาพดีค่ะ
อืม อืม ครับ
ก็ดีใจภูมิภูมิใจด้วยที่เด็ก ๆ เราจะได้มีเป็นเด็กที่ เป็นเด็กที่ตอนนี้เขาเขายังไม่เขายังไม่รู้เรื่องเนาะเราเข้าไปในกับไปไอ้นี่กับเขาอ่ะเขาจะได้รู้สึกอะไรนู่นนี่นั่นพัฒนาการขึ้นดีๆขึ้นเรื่อยๆเป็นเด็กดีของ
อืม อืม
ของหมู่บ้านแต่ละหมู่อะค่ะ
อืม
ก็มีความดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้ ลงในในพื้นที่คือได้ไปพูดคุยกับผู้ปกครองคือโน้มน้าวให้เขามา
อืม อืม
ร่วมกิจกรรมกับเรา
ครับ โอเคครับ
พอ
พอ
ค่ะ ดีใจค่ะที่ได้ความรู้แล้วก็
ครับ
จะได้ไป ศึกษาต่อให้ลูกหลานเราจะเป็นยังไงเราก็จะมีพื้นฐานค่ะ
อืม อืม อืมก็ได้จะได้ไปดูแลลูกหลานตัวเองด้วยเนาะ
ต่อไป ค่ะ ค่ะ ใน
โอเค
ในชุมชนและก็ครอบครัวค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ก็มีความภูมิใจแล้วก็ดีใจค่ะ ที่เห็น
อืม
ลูกหลานในชุมชนเรามีโอกาส ได้มีโครงการนี้ขึ้นมา แล้วก็เด็กเราก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นค่ะ
ครับผมนี่ก็เป็นความ รู้สึกนะครับที่ได้ทาง อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนได้มีการทุ่มเทแรงกายแรงใจนะครับในการทำงานดูแลเด็กในชุมชนส่งเสริมพัฒนาการเด็กในชุมชนแม้จะไม่ใช่ของลูกหลานของตัวเองแท้ๆแต่ก็เป็นเด็กในชุมชนก็เหมือนกับครอบครัวเหมือนกับลูกหลานของของเราทุกคนเพราะว่า อย่างที่คำที่เขาเคยบอกว่าเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าคือมันไม่ผิดเลยใช่ไหมครับมันไม่ผิดเลยเพราะว่าการพัฒนาบุคลากรของประเทศชาติเนี่ยมันจะต้องพัฒนาตั้งแต่เด็กๆเล็กๆเลยถ้าเกิดว่าไปพัฒนาตอนที่มันโตแล้วน่าจะไม่ทันนะครับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับทางทีมอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพส่วนตำบลนิคมลำโดมใหญ่นะครับอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับทุกท่านที่ได้กรุณาได้มาแลกเปลี่ยนกับเราในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ